กาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จไปยังพระลานพระราชวังดุสิตในการนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์ซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2561 ถึง 19 มกราคม 2562 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานฤดูหนาวขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2443 และมีพระราชประสงค์ในการพระราชทานความสุขแก่ประชาชนโอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องแสดงนิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณต่อสายน้ำจัดแสดงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เกี่ยวกับสายน้ำให้ความรู้และแสดงถึงความผูกพันความรักความเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลปัจจุบันกับประชาชนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติสนพระทัยนิทรรศการอาคารเลโก้ที่สร้างสรรค์ตัวต่อเป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญเช่นเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 โลหะปราสาทและเรือนยอดบรมมังคลานุสรณีรวมทั้งจัดแสดงพระราชกรณียกิจที่สำคัญตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลปัจจุบันอาทิการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์และการสร้างบ้านเมืองตลาดการค้าของชาวไทยและชาวจีนริมท่าเรือหอดูดาวตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และการจัดตั้งกองลูกเสือไทยตลอดจนโครงการจิตอาสาโรงครัวพระราชทานและโครงการไว้อุ่นไอรัก จากนั้นเสด็จไปยังสนามเสือป่าทอดพระเนตรร้านค้าและกิจกรรมต่างๆอาทิร้านจิตอาสา 904 จำหน่ายเสื้อโปโลเสื้อยืดคอกลมกระบอกน้ำจักรยานบัตรอวยพรและไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์พระราชทานรวมทั้งขนมไทยและน้ำสมุนไพรร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้าไทยตลาดบกวิถีไทย4ภาคจำหน่ายอาหารคาวหวานของแต่ละพื้นถิ่นจากทุกจังหวัด ในการนี้ทรงร่วมกิจกรรมปลูกฝังวินัยจราจรอาทิเครื่อง simulator จำลองการขับขี่รถยนต์ตามกฎจราจร Riding Trainer เครื่องคาดการณ์อุบัติเหตุล่วงหน้า โดยการใช้รถจักรยานยนต์ตามมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นที่ใช้ในการสอบใบขับขี่ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและบริษัท AP Honda จำกัดจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้หลักปลอดภัยในการใช้ทางการปฏิบัติตามเครื่องหมายสัญญาณจราจรการสร้างจิตสำนึกในการใช้ทางสิทธิตามกฎหมายของผู้ใช้จักรยานนอกจากนี้ได้จัดถนนจำลองขนาดใหญ่ให้ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ตามช่องทางที่จัดไว้ตลอดเส้นทางโดยมีป้ายสัญลักษณ์จราจรคอยกำกับจากนั้นทรงเยี่ยมชมร้านค้าในพระบรมวงศานุวงศ์และร้านจากหน่วยงานภาครัฐและบริษัทเอกชนอาทิมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าชรกิติยาภามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมูลนิธิจุฬาภรณ์ร้านภูฟ้าและร้านมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า ภายในงานมีการจำหน่ายสลากการกุศลอุ่นไอรักราคาใบละ 129 บาท เพื่อร่วมลุ้นรางวัล และกิจกรรมมัจฉาพาโชค ให้ผู้สนใจร่วมลุ้นสิ่งของพระราชทานสำหรับรายได้จากการจัดงานโดยเสด็จพระราชกุศล ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ทั่วภูมิภาคของ